มาดูเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะคะ วันนี้ราคาขายปลีกในประเทศผันผวนหนักค่ะ ตลอดทั้งวันราคาเปลี่ยนแปลงไปถึง 41 ครั้ง หลังจากที่ราคาในตลาดโลกร่วงต่ำสุดในรอบกว่า 12 ปีค่ะ โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำโลกนั้นดิ่งลงอย่างรุนแรงนะคะ ถือเป็นการลดลงรายวันครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี โดยระดับราคาลดลงไปมากกว่า 6% และเป็นระดับราคาที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า 12 ปี จากการขายทำกำไรค่ะหลังจากที่ความตึงเครียดทางการค้าเริ่มผ่อนคลายทำให้เกิดแรงเทขาย และส่งผลให้ราคาทองคำขายปลีกในประเทศ ช่วงเปิดตลาดเช้านี้นะคะ ราคานั้นลดลงรวดเดียวบาทละ 2,500 บาท และผันผวนตลอดทั้งวัน ราคาเปลี่ยนแปลงไป 41 ครั้ง รวมแล้ว 2,750 บาทค่ะ โดยปิดตลาดไปด้วยราคาขายปลีกทองคำแท่งขายออกบาทละ 63,500 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 64,300 บาท ซึ่งสมาคมค้าทองคำเตือนนักลงทุนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและเก็งกำไรช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ